สวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อคืน ราคา bitcoin ก็ พยายามที่จะลงไป เกือบจะถึง สี่หมื่น กลมๆแล้ว แต่ว่าก็ลงไม่ถึงนะคะ เช้านี้มันก็เลย มีแรงที่จะเด้งขึ้นมาเพื่อจะทดสอบแนวต้านนะคะแนวต้านตอนนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง bitcoin นะคะ หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น เอ้ย หนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นนะคะ บาทไทยสำหรับ bitkub ขณะนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที ราคาเมืองนอกนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง bitcoin ราคาไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นหกพัน บาท bitkub นะคะ ราคา อี ที เอช อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง อี ที เอช ราคาไทยอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ สำหรับบน bitkub ดูจากกราฟวันนี้ก็คือ มีการกลับตัวในระยะสั้นนะคะ คือว่า ถ้าใครเล่นสั้นหรือใครยังติดดอยอยู่ ออกไม่ทัน ก็คือพยายามหาจังหวะออกค่ะ เพราะว่าแนวต้าน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ย น่าจะผ่านยากนะคะ ไม่น่า ไม่น่าจะผ่านได้ แต่เพียงแต่ว่า อาจจะวิ่งอยู่แถวๆนี้ก่อน เวลาที่ตลาดมันลงเนี่ย มันไม่ได้ลงทีเดียว มันจะมีการลงแล้วเด้งขึ้น ลงแล้วเด้งขึ้น เพื่อให้คนที่มีทุนเนี่ย พยายามไปช้อนซื้อนะคะ เอ่อ ธรรมชาติของตลาดเนี่ย พอคนนึกว่ามันลงสุดแล้วก็จะพยายามเข้าไปช้อนซื้อแล้วมันก็ลงไปต่ออีก ดังนั้นเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้ตลาดยังไม่ได้กลับตัวเป็นขาขึ้นนะคะ เป็นการเด้งขึ้นระยะสั้นเท่านั้นเอง แนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เรามาดูกราฟ สี่ ชั่วโมงกันค่ะ กราฟ สี่ ชั่วโมงก็จะเห็นว่าแถวแถว เอ็ม เอ ซี ดี ตัวนี้เนี่ย มีการหักขึ้น ถ้า ถ้าใจร้อนก็อาจจะวิ่งเข้าไปเก็บของนะคะ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกไว้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี สี่ ชั่วโมงไม่ลงแค่วันเดียวนะคะ ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี สี่ ชั่วโมงเนี่ยเพิ่งจะลงเมื่อวานนี้ วันนี้ไม่มีทางที่จะกลับตัวได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ ตอนนี้มันก็เห็น ถ้าจะดูกราฟเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันวิ่งมา ทดสอบที่แนวต้านอยู่ ก็มีโอกาสที่จะทดสอบไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้ค่ะ แถวๆนี้ค่ะ สี่สองหกเก้าห้า นะคะ จากการวิเคราะห์ก็คือไม่ ไม่น่าจะผ่านได้ เป็นจังหวะให้คนที่ยังติดอยู่ออกดีกว่านะคะ มาดูกราฟ เดย์ กันค่ะ กราฟ day นะคะ ก็คือยังคงอยู่ในทางลงอยู่ แต่ว่ามันก็เกือบจะถึงแนวรับ สี่หมื่น กลมๆแล้ว ไม่รู้ว่าจะรับอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะใช้เวลาหลายวันถึงจะหลุดแนวรับหรือ เอ่อ แสดงให้เห็นว่าแนวรับรับอยู่แล้วก็ทำการกลับตัวได้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้ ใครมีของอยู่แล้วได้กำไรหรือพอดีเท่าทุนก็ออกก่อนนะคะ ยกเว้นอยากจะลุ้น ถ้าอยากจะลุ้นต้องเข้าไวออกไวค่ะ ซื้อแล้วก็ไปขายที่แนวต้านนะคะ คือประมาณสี่ สี่สองหกร้อย ขายได้ก็คือรีบขายเลยนะคะ วันนี้มีอัปเดตข่าวนิดนึงก็คือ เงิน เงินบาทไทยตอนนี้อ่อนอีกแล้ว อย่างที่เมื่อวานได้แจ้งไว้ว่าเงินบาทไทยอ่อนที่สุดในรอบ สามสิบหก เดือน วันนี้ก็ เด้งขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาก คือยังอยู่ในสภาพคือเงินบาทอ่อน เงินบาทอ่อนจะทำให้เกิดอะไรขึ้น เงินบาทอ่อนเนี่ยก็จะทำให้ราคา bitcoin แพงขึ้นนะคะ เมื่อ เมื่อตีเป็นราคาไทย แม้ว่าราคาเมืองนอกเนี่ยอาจจะตก แต่ว่าพอแลกเป็น เป็นราคาไทยหรือว่าเทรดใน bitkub ใน Satang Pro อะไรพวกนี้ มันก็จะ เอ่อ แพงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าตอนนี้เงินบาทมันดู จะหลุดไปที่ สามสิบสี่ แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปดสาม ไม่ ไม่น่าจะสิ้นเดือนนี้อาจจะหลุดไปที่ สามสิบสี่ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อยากให้คอยจับตามองไว้ เพราะว่าเงินบาทมันมีผลกับการแลกเปลี่ยน bitcoin หรือคริปโตตัวอื่นนะคะ เพราะว่า เราต้องเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์แล้วค่อยไปซื้อคริปโตถูกไหมคะ อ่า ทีนี้ในช่วงเช้านี้ก็ มีสรุปสั้นๆแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าเกิดถูกใจก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เออบางทีจะลืม ลืมเรียน เรียนบอกว่าให้ ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แต่ว่ารบกวนนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ